หน่อย
สวัสดีครับ ผมเสือขาว ส.นฤมลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองสามอาทิตย์แล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่
บางแสนไฟครับ
อ่าที่ชลบุรีเลยเนาะแล้วอยู่นั่นมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้ง
ก็มีเพชรเอเชียเพชรเตชิน แล้วก็เพื่อนร่วมค่ายครับ
อ่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
หกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกังปีน้อย
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
เขาก็เดินบูเดินชนครับ
อ่าวันนี้มาเจอกังปีน้อยนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ วางแผนไปเรื่อยครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าเวทีเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่นี่แล้ว
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับเสือสยามครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะคะแนนไป
ชนะน้อง
น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นเวทร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดวันนี้ต่อยร้อย
ยี่แปดครับ
ยี่สิบแปดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เมื่อเช้ามาขาดนิดหน่อยครับ
เบียบ มาขาดมาสบายนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุ้มมากี่กิโลครับ
ผมมาประมาณสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบไปครับ
คนจังหวัด
อุบลราชธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
ก็ฝาก เอฟ ซี บางแสนไว้ครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับเต็มที่ครับ
อ่ะคู่เอกช่วงสองนะวันนี้นะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอเค